ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีและดูคลิปนี้นะคะพี่หมอจะเปิดไพ่ให้สามใบเลือกหนึ่งใบนะดวงของคุณในวันนี้วันที่คุณเห็นคลิปนี้นะคะมาดูกันสำหรับคนที่เลือกไพ่ ใบแรกนะ ว้าวไพ่ใบแรกขึ้นไพ่หกไม้เท้าคุณจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือการงานของคุณในวันนี้อะไรที่คุณกำลังอดทนกำลังพยายามอยู่เกี่ยวกับเรื่องงานนะคะความเหนื่อยความอดทนของคุณไม่สูญเปล่าค่ะจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีเกี่ยวกับเรื่องการงานแล้วการงานในช่วงนี้หรือวันนี้จะมีข่าวดีเรื่องงานเข้ามาใครตกงานนี้ได้งานนะแล้วก็การงานมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการงานเห็นผลเงินเห็นผลตัวกำไรที่ดีและว้าวมากๆในวันนี้หยิบจับดีลงานหรืออะไรก็แล้วแต่สำเร็จแล้วก็การเดินทางของคุณถ้ามีใครเดินทางนะคะขึ้นไพ่รูปม้ารูปยานพาหนะมาการเดินทางนำมาซึ่งความสำเร็จแล้วก็เรื่องราวดีๆวันนี้จะเดินทางไปเจรจาตกลงสิ่งใดก็จะสำเร็จนะถ้าเลือกไพ่ใบแรกนะคะผ่านแล้วเลือกไพ่ใบแรกพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้นะคะมาดูใบถัดไปสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สองตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะ พี่หมอก็เปิดให้เห็นเห็นต่อหน้าสับไพ่ให้ทุกคนเห็นแล้วก็เปิดไปพร้อมๆกันนะคะใบที่สองพลังงานของไพ่อู้ใบที่สองเก้าเหรียญ ใครรอเงินวันนี้ได้เงินมีโชคลาภด้วยนะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตแล้วก็วันนี้มีเงินโอนเข้าเข้าบัญชีคุณอย่างแน่นอนแล้วก็ใครตกลงเจรจาเรื่องการเงินสำเร็จใครอยากแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินสำเร็จใครรอเงินอยู่นะคะวันนี้จะได้เงินเข้ามาโอนเข้าบัญชีเข้ากระเป๋าคุณอย่างแน่นอนใครแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินบอกเลยว่าว้าวมากๆราบรื่นเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ใครเลือกไพ่ใบที่สองพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้คุณโชคดีค่ะ โอเคสองใบแล้วตอนนี้มาดูใบที่สามใบสุดท้ายตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะของคนใบที่สาม ใบที่สามปึ๊บ ว้าวใบที่สามสามไม้เท้า ใครรองานได้รับข่าวดีเรื่องงานวันนี้ใครตกงานอยู่ไม่เกินสามวันนี้จะได้งานหรืออย่างเร็วคือวันนี้อย่างล่าช้าคือไม่เกินสามวันนี้แล้วก็ใครดีลเจรจาอะไรอยู่เรื่องงานจะสำเร็จมีใครทำเรื่องเอกสารบางสิ่งบางอย่างไหมแล้วเหมือนรอคอยอยู่จะได้ไม่ได้จะสำเร็จไหมจะมีข่าวดีเข้ามาถ้ารอเรื่องเอกสารยื่นเรื่องเอกสารไปนะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นการยื่นเอกสารไปคุณจะได้รับข่าวดีในเร็ววันนี้นะคะผ่านไปแล้วก็พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และขอให้คุณโชคดีค่ะ